สวัสดีครับ DIY Channel ครับบ้านหลังนี้ขายเร่งด่วนขายเร่งด่วน 270,000 250,000 ไม่ขายแล้วท่านผู้ชม พื้นที่ 21 ตารางเมตรหน้ากว้าง 3 ลึก 7 เมตร 21 ตารางเมตร เอาไปเลย 230,000 บาทขายเร่งด่วนนะครับส่งฟรีให้ 200 กิโลเลยนะ200 กิโลนู่นไปถึงนู่นแล้วครับเกือบถึงเพชรบุรีครับท่านผู้ชม เกือบถึงเพชรบุรีนะครับหน้ากว้าง 3 ลึก 7 นะครับนี่ฮะระเบียงนี่ กว้างนะครับนี่นะฮะก็1เมตร50นะครับระเบียงหน้ากว้าง3เมตรเล็ก1เมตร50ห้องนอนนะครับที่เหลือก็5เมตร50ใช่ไหม5เมตร50คูณ3เมตรตัดห้องน้ำไป1เมตร80กับคูณ1เมตร50นะฮะฝาตีแนวนอนเสาหน้า6นะครับความสูง2เมตรขอโทษทีความสูง75เซนยกขึ้น6ล้อได้เลย1คันรถนะครับท่านผู้ชมมีหยดน้ำด้วยนะ ขายเร่งด่วนแล้วครับวันนี้ลดราคา 230,000 บาทนะใครอยากได้โทรมาบอกว่าดูมาจากกิติเดี๋ยวลดให้อีกหน่อยหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้คุยนอกรอบนะอยู่ที่ว่าไกลหรือใกล้ถ้าใกล้ก็อีกหน่อยหนึ่งแต่ถ้าไกลมากก็ไม่ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมไปดูบ้านภายในฮะไปดูบ้านภายในขายเร่งด่วนเลยครับใครอยากได้โทรมาเลยส่งมะลิลา จะเรียกมาลิสอนก็ได้นะฮะใกล้คือก้ำกึ่งก้ำกึ่ง3ขั้นบันไดความกว้าง1เมตร1เมตร20ขึ้นมาถึงเจอระเบียงมีม้านั่ง1ตัวนะฮะ นี่ม้านั่ง1ตัวนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับหลวงกิจ Channel อ๋อ DIY Channel นะท่านผู้ชมนะครับหลวงกิจ Channel เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงนะอ่ะนี่คือห้องนอนนะครับขายเร่งด่วนห้องน้ำอยู่นี่ท่านผู้ชมระบบไฟติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับนะส่วนห้องน้ำนะครับนี่ตีสมาร์ทบอร์ดเราไปถึงปูกระเบื้องได้เลยครับนี่ฝ้าเพดานนะฮะระบบไฟติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับปกติ 270,000 พื้นที่หน้ากว้าง3ลึก7นะฮะก็ขายแถวภาคเหนือนี่ก็ขาย 290,000 280,000 นี่ขาย 27,000 ลดไปแล้ว 250,000 อันนี้ลดอีก 230,000 บาท ใครอยากได้รีบโทรมาเลยบอกว่าดูมาจากกิติลดได้อีกนะฮะ1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องน้ำวางหัวไร่ปลายนา นะครับอยากเอาราคานี้สั่งทำขึ้นมาได้ วันนี้กิติต้องไปก่อนนะครับโทรมาเลยนะฮะ พิกัดอยู่สุพรรณบุรีครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ